สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official อ่า ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่ติ๋มสิพาย่างเข้าไปสัมภาษณ์ลูกๆแดนเซอร์นะคะ ทีมงานสาวน้อยเรานี่ล่ะ ว่าการเป็นอยู่การซักซ้อมมาจั่งใดไปจั่งใดแหน่ กินข้าวแลงไปโน่นนี่นั่นเดี๋ยวแม่ติ๋มพาไป ไปเบิ่งเนาะ ไปถามข่าวถามคราวลูกเต้ากันเด้อ ไปเลยค่ะ เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่ม เริ่มสิมาซ้อมแล้ว เพราะว่าวันที่หนึ่งที่สองก็ใกล้สิฮอดแล้วเดะพากันเริ่มมาก็มาซ้อมสองสามมื้อแล้วล่ะ แต่ละคนเนาะสวัสดีค่ะ ลูกๆสวัสดีจ้า กินข้าวบ่ลูกหลากินกับหยังเนาะโอ้ยเบิ่งเรื่องกินลูกข่อยดู กับหยังลูก
ส้มตำไก่ย่างแล้วก็
ปาดอะไรบ้าง
อ่อมหมูอ่ะหมูพะโล้ค่ะ
อ่อมหมูพะโล้
ได้สีออมหรือพะโล้ก็เลยออม ตำบักหุ่ง
แซ่บบ่ลูกหล่ะ
แซ่บค่ะแต่ว่ามันคลายเครื่องเลย
เออๆๆ
แซ่บอยู่แม่ล่ะยำบ่ได้
<laughs> จ้าบ่ทันได้รู้จักชื่อคุคนเดะจำได้แต่หน้าแต่บ่รู้บ่รู้จักชื่อ
อันอันนี้อายุเป็นแดนเซอร์อายุน้อยที่สุด
ฮะว้าวสวัสดีค่ะ โอ๊ยลูก
อายุน้อยที่สุดแม่ สี่สิบห้าปี
ปาโธ่
สี่สิบห้าปีอายุน้อยที่สุด ชื่อโดมน้อย
เอาเป็นเป็นหยังคือบ่เฒ่าบัดห่าแม่ติ๋มคือเฒ่าแท้
แม่กับเฒ่าคือกันหลำไปตามวัยเฮา
แต่ว่าอันอื่นจำได้ใช่ไหม
แม่เฒ่า
แต่ว่าส่วนมากสิอยู่กับเด็กน้อยนี่ล่ะ
มีแดนเซอร์มาใหม่ หนูหนู
แต่ส่วนมาก
เสือไล่ๆหนู
จ้าอุ๊ย
เอา
มาสมัครแดนเซอร์ค่ะครูสวัสดีค่ะครูปอ
สวัสดีค่ะขอบทำกัน
สวัสดีค่ะ เอาไหม เอาเอาชะนีแก่ไหม
พระเอกนั่นเด้อ ครูปอไปถ่ายพระเอกนำเด้อจ้าว่ามีพระเอกมากันยัง ได้ค่ะมีอังเปามาคนเดียว มาไหนก่อนค่ะ
อันว่าสิมาสมัครแดนเซอร์ไหมจ้า
อายุเท่าไหร่
โอ้ตอนนี้สี่สิบแปดแล้วจ้า ได้บ่
สี่สิบแปด
ยังหมุนทันอยู่นะ
แม่ เบิ้งเพิ่นอยากรู้ว่าแดนเซอร์ผู้ใดเอานี่
แม่ อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
แม่ติ๋มนี่ล่ะจ้า
ช่องครูปอนะคะ แม่ติ๋มนะคะมาแล้วมาแล้วหนึ่งคนมาสองคนแล้วแม่ติ๋มกับพี่อ่างเปามาแล้วค่ะ
แม่ติ๋มแม่ติ๋มมาแล้ว มาแล้ว
ปังกับสิบห้าไป
ลูกๆก็มีแต่ผู้เป็นตารักเดะพี่น้อง เป็นกันเองแบบว่า แม่ติ๋มมาอยู่แล้วก็อบอุ่นเนาะส่ำครอบครัวเดียวกัน กินหยังก็กินนำกันก็สิคอยมาถามว่าลูกเต้ากินข้าวไป มาจั่งใดไปจั่งใดพากันพักอยู่ทางในแม่นบ่ลูกหล่ะทั้งทั้งหมดมีจักห้อง
มันมียี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
บ่
ห้อง
สองห้อง
แต่ว่าแดนเซอร์ยังยังอันนี้แม่ยังมาไม่หมดคือเอาเฉพาะกลุ่มไลฟ์สดก่อน
อ๋อ
พอบักม่วงมา
อีหล่าอยู่สาวน้อยจักปีแล้วลูกแต่ว่าแม่เห็นโดนแล้วเดะตั้งแต่
โอ้ยหนูเพิ่งมาอยู่ค่ะ
หนูเพิ่งมาจะเข้ามาอยู่ไลฟ์สด
บ่ แม่นบ่ อืมผู้ใดอยู่โดนกว่าหมู่นี่อยู่ในนี่
ซิริซิริ
คนไหนอะ
นั่นนั่นนั่น
นี่ต้องสัมภาษณ์เลย
โมโนหา
มาอยู่สาวน้อยจักปีแล้วลูก
ไม่
หกปีค่ะ
ป๊าดมาอยู่หกปีแล้วพี่น้อง
นี่เต่าอยากกินนั่น เมนู
ผู้ใดพามาผู้ใดเอามาฝากหรือมาเองเลย
ไม่หนู
มาเองค่ะ
มาเอง
มาเอง
เขาผูกกันข้าวมันด้วยเบียร์คนละแก้ว
แล้วก็เอิ้นหมู่มาติบัดนี้
แม่นแม่นครับแม่
ที่แรกมาผู้เดียวแม่นบ่
ครับ มากับหมู่ล่ะ แต่แต่หมู่หมู่ออกแล้วครับ
บ้านอยู่ไสล่ะลูก
บ้านอยู่กาฬสินธุ์ครับ
อ๋อ อยู่กาฬสินธุ์
กระสินจะปลูกงามเด้
เออ แม่นอีหลี
ไปเรียนบุ
เอาอย่าว่าเด้อ
เอา ไป <laughs> เฒ่าเป็นหยังคือจั่งเลี้ยวปากมาหาแม่คักแท้ล่ะ <laughs> พู้นน่ะโด่ปากไปทางทุ่งนาพู้นน่ะ <laughs> เออจั่งซั้นได้แหม เว้านัวหัวม่วนกันนะพี่น้อง
หนูก็เห็นแม่ติ๋มแต่อยู่ประถม
อุ๊ยอยู่ประถมสิบสิบเก้าปี
ตั้งแต่หนูเข้าวงการใหม่ๆบุล่ะตั้งแต่
แมน
สิบเก้าปี
หนูอายุสิบแปด
เล่นครูพอที่นกร
ที่แต่ก่อนยังอยู่รุ่นแม่อีกเดะ
แม่นตอนนั้น
เลาอยู่รุ่นแม่จักปีวะเลาอยู่รุ่นบ่แม่นเลาบ่แม่นว่าเกิดรุ่นเดะเลาอยู่รุ่นทีหลังแม่นะ
แม่น
ประมาณสี่ห้าปีนี่ล่ะ เนตรนภาก็อยู่ทีหลังแม่คือกัน
แม่นแต่สมัยตะกี้เห็นอยู่เห็นอยู่แตะโดนแหละตั้งแต่สมัยอยู่
โอ้ยโดนโดน
เช็คราคามาแล้วของเจ้าเท่าไหร่
ประถมตั้งแต่ต่ำเนาะตั้งแต่ต่ำต่ำแต่เรียนสมัยนั้น
ตั้มอีแม่ก็อยู่ก่อนตั้มอีก
ตั้งแต่อันที่ว่าล่ำมักล่ำเรื่องอันลูกเป็นกระเทยแหม
อ๋อ ไอ้ ไอ้อิหยังวะ
ที่พ่อขาลูกบ่
ที่เป็นอำมาตย์ซาตา
แม่นแม่น
อำมาตย์ซาตาเรื่อง
เจ้าล่ำดี
เมียทรยศ
แม่น
กบฏราชครู
อัน ผู้เพิ่นล่ำเป็นพ่อพญาก็ล่ำดีเด้พี่เปียกบ่
เปียกแม่นเปียกก็ลำดีสินแสดงดี
แม่น ล่ำดีเตี้ยวเล่นดี
แม่นเลาเล่นดี
ไอ้เรื่องใช่หมู่นั่น
เริงชัยเล่นดี
เจ้าเล่นดี
บัลลังก์รักก็มาถ่ายอยู่ อั่นกาฬสินธุ์บ่ว่า กาฬสินธุ์อยู่ตลาด อั่น ตลาดคลองถมหม้องกว้างๆน่ะแหมลูก
ซื้อแผ่นไปเบิ่งอยู่บัลลังก์ละ
เอาไปปูยังหัน
อืมหนูได้ไปเบิ่งบ่
พี่แหม่
ซื้อแผ่นไปเบิ่ง
มาตอนนี้
โดยตรงเลยแม่นบ่
จะไปปูทำไม
แต่กี้มันมีแผ่นเนาะ
ปูออก
แต่กี้ CD เล่นแผ่นเนาะซื้อแผ่น
เพื่อนๆกำลังดื่มข้าวกันอยู่
ครูปอกินข้าวหรือยังคะ
แม่หนูไม่ทานค่ะเพราะว่าหนูอ้วน
อ้าวเหรอ อืมเหรอ
เมื่อกี้ใครกิน อ๋อแสดงว่าแฝด
แม่
มึงชวนล็อกกูเลยต่อ ครูปอกินอาหารเม็ด
อะไรนะ
อย่ากัดแม่สิลูก อย่ากัดแม่สิ
อะไรนะลูก
ครูปอกินอาหารเม็ด
อย่ากัดแม่นะคะ
บ้าหอมข้าวเหนียวอีกไหม
เว้านัวหัวม่วนกันพี่น้อง
สวัสดีร้อยสี่สิบหกคนค่ะ
มีปอต้องมีโอ เอามาแล้วเป็นแมวสิ
ไม่
มื้อนั้นผู้ใดประกวดแน่แม่จำหน้าบ่ได้เลย ประกวด ประกวดนั่งกระทง
นั่นไงบ้านแอน
ไหน
บ้านแอนอรรี
อุ๊ย
คนละคนไหม
เบอร์แปดได้แม่
คน
แม่
เท่าไหร่คะแนน
นี้อะ
คนละคนไหม
เท่าไหร่
พันปลูก
เชียร์บักคักเชียร์บักคัก
เอาไปคะแนนมาเบิ้งกันขอจากคะแนน
อันนี้อันนี้บ้านในวัดสิบดลนี่นอนอยู่นี่
ไหนนี่เหรอ
นี่แม่นี่อีนี่ล่ะนี่
อันนี้ก็ประกวดคือกันบ่
แม่นนี่แหละอีตัวกัน
บุยเปิดนี่แม่
นี่
นี่แหละถึงบอกว่าอืม
สวัสดีนางงามค่ะ
เวลาแต่งหน้าขึ้นน่ะจำบ่ได้อีหลี
งามบ่แม่
โอ้ยก็งามแล้วเนาะลูกหล่ะ
แม่เซตต่อไปคือเซตที่บ่ได้ขึ้นเด้บัดนี้
แม่นบ่
เซตบ่ได้ขึ้นสิเชียบัดนี้เซตบ่ได้ขึ้นคือเซตบ่ได้แต่ง
อืม
ท่านสวยว่าแม่เมื่อนั้น
หมดว่าหันคือสิได้ประกวดมีลำเพิ่นบัดนี้
โดยตรงเลยแม่นบ่บู
โดยขน้อยเลยค่ะ ท่านสวยว่าแม่เมื่อนั้น
๊ย ฮะ
เราไม่เห็นหอดไฟเป็นไฟ เบอร์แปดแม่
นี่นี่บ้านพวกลูกนี่แม่
จำได้แต่เบอร์แต่ว่า
บัตรปลุกลุกบัตรปลุกสิเป็นแบบที่นี่
คือ คือนางอยู่นี่เวลาแต่งหน้าคือคือแม่จำบ่ได้เลยว่าเป็นไผ
เมื่อก่อนรีไพ่เก่งวะ บัตรปลุกหมายเลขใด
ป๊า ด
บัตรปลุกหมายเลข
อย่าว่าเด้อพี่น้องการแต่งหน้านี่แบบ มันเฮ็ดให้คนจำบ่ได้อีหลีมีแต่แม่ติ๋มนี่ล่ะแต่งหน้าเข้าแล้วเฒ่าแล้วก็จำได้ <laughs> แฮ่งแต่งแฮ่งเฒ่าเฒ่าแล้วก็จำได้เลย
เขาขาดอย่างเขาเขาขาดมันเกินลูก
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของลูกเต้ามาสัมภาษณ์เนาะ มาเว้ามาจากันลูกเต้านั่งกินข้าว
ว่าบรรยากาศมันก็ดีอยู่บนโลกปันได
แม่นอุ๊ยอย่าว่าเด้อลูกดึกๆมาบ่แน่
มันขึ้นนัวงูสีไข่อะว่าขึ้นก็เลยกินยาลัด
มื้อคืนนี้ตากหมอก มื้อนี้ก็ได้กินยาลัดคือกัน พี่น้องก็พากันรักษาสุขภาพแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พากันดูแลเจ้าของรักษาสุขภาพยามนอนยามหยังก็ อั่นห่มผ้าหนาหนาใส่ถุงเท้าเด้อพี่น้องเด้อด้วยความเป็นห่วงจากแม่ติ๋มแม่ติ๋มก็มื้อคืนนี้ออกแมวล่าไปตากหมอกก็ทรงสิเป็นไข้แต่ว่าบ่ไข้ดอกกินยาลัดแล้วไข้แล้วลุกได้แล้วลุกอาบน้ำแล้ว พร้อมที่สิออกแมวล่า ขอบคุณอ่าทุกๆการกดติดตามนะคะว่ากดแล้วเด้อแม่ ผมบ่ข้ามโฆษณาหนูบ่ข้ามโฆษณา อั่นย้านอีแม่บ่ได้เงินเพิ่นว่าโอ๊ยจักแม่นดีหลาย ลูกเต้ามีรักแฟนเพลง FC ก็ได้ดีบักคัก ขอบคุณหลายหลาย มื้อเว็นนี่ก็ไปถ่าย อั่น การกินการอยู่ของอาจารย์นักดนตรีเพิ่นเนาะ เป็นระบบครอบครัวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ส่ำพี่ส่ำน้องส่ำอ่า เป็นลูกพ่อเดียวแม่เดียวกันมาอยู่กินข้าวฮวดเดียวกันก็คือรักแพงกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ครู ครูคะสวัสดีค่ะป๊าดสวัสดีค่ะ เตรียมตัวแล้วบ่คะครูเอครูครูเอครูเอครูเอของเรา
ค่ะแม่ อะหนูตามกันมาแล้วลูกๆตามกันมาจะได้ไม่ดึก เดี๋ยวมันดึกมันดึก
ถามหน่อยว่าเพลงหนึ่งอะกี่ชั่วโมง
ปอทำไมว่าให้ต้องทำไมล่ะ อะกระเทยบอกให้ไปบนโหซิเมื่อคืนแล้วรอบกี่โมงจบกี่เพลงบอกไปสิ
เสียงดังฟังชัดมาก กำลังเตรียมนะคะกำลังเตรียมตัวกัน
เพราะเราซ้อมเสร็จเร็วเนาะคิดถึง FC ทุกคนที่อยู่สาวน้อยแต่ขอบคุณมากนะคะ โดมน้อยผ้าไทย ชื่อเพจโดมน้อยนะมนคนนะ
มาแต่ไสลูก
มาแต่เซเว่นแม่
บ่ได้อั่นรู้จักเนาะว่าสิฝากซื้อกระดาษทิชชู่หนูจะไปอีกบ่
เบิ่งเดี๋ยวๆก่อนแม่น้องก็บ่มั่นใจ
เออๆนี่ก็คือเบื้องหลังของความสำเร็จ อ่า ของ อ่า ลูกๆแดนเซอร์นะคะก็สิมีครู ครูเอ ครูปอ ก็อีกหลายครูอยู่ที่ยังบ่มา อันนี้คือเบื้องหลัง ความอบอุ่น อ่าส่ำเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ขอบคุณทุกๆคลิปเด้อพี่น้องเด้อที่ อ่า เข้าไปเบิ่งในคลิปแม่ติ๋มบอกว่า อั่นถ่ายให้เบิ่งแหน่บรรยากาศอยู่หั้นอยู่นี่เฮ็ดอิหยังอยู่ตอนแลงตอนเที่ยงพากันเฮ็ดหยังผู้ใดอิหยังจั่งใดก็แม่ก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้อขอบคุณนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ